ลอยกระทงลอยกระทง
จุดไม่ติดอ๋อได้อยู่
ติดไหม
เผากระทงไปด้วยแล้วก็ใส่เพลงแล้วก็ถ่ายคลิปลง TikTok แล้วก็ แล้วก็ใส่เพลงว่า I am
ตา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 
เทียนดับ ยังไม่ดับ
นี่เทียนดับ
โอเค
เดี๋ยวมัน
มันพี่ว่ะ
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้มันถือ
มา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 
เพื่อนอยู่คนเดียวแล้ว
สาธุก่อน
โอ้ยรู้แล้ว
สาธุสาธุเลย
จะลอยจะจบ
อืม สาธุสาธุสาธุ ก็ต้องอีกว่าแต่นิดนึง
อุ้ยอุ้ย
อีกว่าแต่นิดนึงเอออีกว่า
ไปไกลๆ
เออ
Get out.
อืม ตาตาให้คนเดียว
ไป
คง
กลางคลองเลย
ตาตาทำคนเดียวเหรอ
ไปไกล
กระทงยักษ์อ่ะ
ตาตาทำคนเดียวได้นี่เจ๋งมาก
เฮ้ยมีคนลอยกระทงนี้ด้วยใช่ไหมมาดูดิ
ของตาตาไปใกล้ๆนี่ของตาตา
กระทงอ่ะ
ซื้อใกล้ๆของตาตา
เนี่ยกระทงอ่ะกระทงใบๆอ่ะ
ไปไปไปบนรถอีก
มีคนลอยกระดาษทิชชู่ด้วย
ไป
อย่าดิ
อืม
ไปเดินไปเดินไป
กับตกตกตก
เพื่อนหายไปแล้วมั้ง
อืม เล่นนะตาตาเลย
ไปปีนนั่งข้างในเดียว
เจ๋งโอเค
จะไปไหนต่อ
กลับมาแล้ว
ไปไปไป
เอามา
อืม
ส่งตาเขานำ
เฮ้ยขอหน่อยมามามาพูดมามาเดี๋ยวขอหอน้ำไปด้วยกันไหม
อ่ะ
ตาตาไปขอหน้ำ
ไม่
ไม่ไปด้วยกันไหมไปไหม
ตรงนู้น
ไม่ใช่ใช่ไปใกล้ๆเอ๊ะที่วัดเนี่ย มาไปเข้าไปนะ
อย่าลงด้วย เออจับกันไว้จับกันไว้จับกันไว้ เดินไป สิบเก้า จับกันไว้ เฮ้ย เหนื่อย
ใครที่ถ่ายรูปแล้ว
ที่ไหน
แชร์นะครับแชร์ไปเยอะๆนะครับด้วยเราได้โปรโมทจังหวัดแม่ฮ่องสอนของเรานะครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งทำด้วยใช่ไหม
ปูพายปูพาย
เดี๋ยวนะกูไฟลอยอ่ะ
ขึ้นหัวจ้องโง่
ไหนอ่ะเนี่ยกูไฟลอยอ่ะ
ไปแล้วทางข้างเลย
แต่ห้องน้ำอยู่
เนี่ยเขาน่ะอยู่นู่น
ไปเลย
โอ้ยจำชื่อกูไฟลอย
เออ ปู
นะครับเมื่อเดินเข้ามาที่วัดจองกลางแล้วนะครับอ๋อนอกจากนั้นเรายังมี ลอยเรือด้วยนะครับ เรือด้วยนะครับทำบุญ ไอ้
ที่เลย
ได้พี่บุญ
วันเดียวกัน บัดดี้มาแล้ว
ห้องน้ำอยู่ไหน
แน่น่าอยู่นู่น
ลอยกระทงสวรรค์แล้วก็ตั้งสวดบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์